สวัสดีครับผม มาพบมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม กับช่อง ทีวีบ้านๆนะครับ เมื่อนี้ก็สิพามา เบิ้ง ปลากระบอก ขึ้นฝั่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับผม เบิ้งบรรยากาศนะครับผม ช่วงค่ำๆนะครับ มื้อนี้ก็อากาศก็ บ่มีลมนะครับผม น้ำก็กำลังขึ้นนะครับผม เดี๋ยว ผมสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งใกล้ๆนะครับผม มื้อนี้บ่มีลมนะครับ อากาศ ก็กำลังดีนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับผม นี่นะครับผมนี่นี่นี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้ๆนะครับผม เห็นเป็นขีบอยู่นี่มีแต่ฝูงปลากระบอกทั้งนั้นเลยครับผมเนี่ย นี่ผมเป็นหน่อยๆนะครับ มองนี่ก็มีนะครับผมทั้งผีก็มี ฝูงปลากระบอกนะครับ มันขึ้นมากินใน น้ำ น้ำมัน สาลายนะครับ ที่เพิ่น ลากลงมาจากโรงงานนี่แหละครับผม นี่แหละครับ ผมทอนี่แหละครับผม เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆนะครับ ลงไปลึกกว่านี้บ่ได้นะครับ ผมใส่บูทมากนะครับ นี่แหละครับ ผมมีตั้งแต่ปลากระบอกทั้งนั้นเลยครับผมพี่น้องเนี่ย นี่เห็นบ่ครับ เป็นตะซอนครับนะครับ ผมตัวบักใหญ่นะครับพูดนะ ผมเป็นปลาเลี้ยงนะพี่น้องเนี่ย เป็นปลา ที่ขึ้นมาจากทะเลนะครับ ผมเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง บรรยากาศนะครับ รอบข้างนะครับ นะครับ เป็นเกาะ เกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ ผม เกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ พิกัดกะ อยู่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ผมเนี่ย บ่แม่นอยู่บ้านเฮานะครับ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งคักๆเลยครับผม ถ้าแม่นเอาแหมา วานนี่นะครับ ผมก็คือสิ ได้หลายได้หลายคักอยู่นะครับ ผมเบิ่งนะครับ บืน ปีนกันขึ้นมาเลยนะครับ พูดนะ เบิ่งเบิ่งคักๆเลยพี่น้องเบิ่งครับเบิ่ง นะครับผม ช่วงค่ำๆนะครับ ก็สิขึ้นมากินน้ำสลายนะครับ ที่ เพิ่นปล่อยลงมานะครับ จากโรงงานสลายนะครับผม โรงงานผลิตสลายเนาะ โรงงานผลิตสลายอบแห้งนะครับ เป็นตาสะอ่อนคักนะครับ พี่น้อง เพราะว่า บ้านเพิ่นก็กินอยู่นะครับ แต่ว่าก็ เพิ่นก็เอาไปบ่หลายนะครับ มาเอาทีละตัวสองตัวนะครับ เห็นเพิ่นมา ตีระแวงอยู่นะครับ ตัวฟังข้างนี้มีแต่ตัวใหญ่นะครับผม บริเวณนอกๆนี่ตัวใหญ่ทั้งนั้นนะครับผม ถ้าบริเวณนี้ก็จะมีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับผม นี่แหละครับผมนี่ ตัวกลางๆนี่นะครับ มองนี้หลายคักนะครับผม เดี๋ยวเสียให้เบิ่งบริเวณรอบข้าง บรรยากาศนะครับ ลมสีวีวียังน้อยนะครับผม สีวีวีบ่แห้งบันไดนะครับ เป็นเกาะ คือยังก็สิคือเกาะ ภูเก็ตเกาะ แถวเกาะทางภาคใต้บ้านเฮาพู้นล่ะครับผม หมู่บ้านก็บ่หลายปานใดนะครับ เป็นเมืองน้อยๆนะครับ อยู่บนเกาะนี้นะครับผม อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะ เอาประชากรเพิ่นนะครับผม เพิ่นก็เลี้ยงสาหร่ายนะครับ เลี้ยงสาหร่าย เลี้ยงหอยเป๋าฮื้อนะครับผม เพิ่นบ่ได้จับปลาเนาะ ปลามันก็ถึงหลาย เพราะว่าเพิ่นบ่มีอาชีพประมงนะครับ มีแต่การเลี้ยงหอย กับเลี้ยงสาหร่ายนะครับผม สองอย่างนี่แหละครับผม นี่แหละครับ โอ้ย เห็นแล้วก็สะอ่อนนะครับผมเนาะ ปานปลาเลี้ยงนะครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับนะครับ ซ้ำเลี้ยงไว้แล้วครับผมนี่ ขึ้นมาปานนี้นะครับ เอาจังไดก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดรูปกระดิ่งให้นำด้วยครับเด้อ ผู้ที่เขามาชมคลิป เอาคลิปนี้กับส่ำนี้ก่อนนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ